สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ดิฉันกาตุยค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาดูรวมมิตรเรื่องราวแปลกๆบนโลกใบนี้นะคะ น้องวัวตัวจิ๋วที่โตเต็มวัยสูงแค่ 51 เซนติเมตร อาจเป็นวัวที่ตัวเล็กที่สุดในโลก ในขณะที่วัวส่วนใหญ่จะมีความสูงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 120-130 เซนติเมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยถึง 313-385 กิโลกรัม แต่สำหรับน้องวัวสายพันธุ์ภูฏานที่ชื่อว่าลานีอาจเป็นวัวที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก เพราะมันมีความสูงเพียง 51 เซนติเมตร และหนักเพียง 28 กิโลกรัมเท่านั้น ลานีในภาษาเบงกาลีแปลว่าราชินี เป็นวัวที่เกิดในปี 2019 และเพิ่งจะผ่านวันครบรอบวันเกิดอายุครบ 2 ปีของมันมาเมื่อเร็วๆนี้ นั่นหมายความว่ามันกลายเป็นวัวที่โตเต็มวัยแล้วเรียบร้อย แต่ปรากฏว่ามันยังมีขนาดตัวที่เล็กจิ๋วราวกับลูกวัว และนั่นทำให้ฮาซาน ฮาวลาดา เจ้าของลานี มั่นใจว่ามันต้องเป็นวัวที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกอย่างแน่นอน และเพื่อให้สถิตินี้กลายเป็นสถิติที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการ ฮาซานจึงได้ยื่นเรื่องไปให้กับทางกินเนสบุ๊กเพื่อมาตรวจสอบเรื่องนี้ โดยสถิติเดิมของวัวที่ตัวเล็กที่สุดในโลกในปัจจุบันคือมณียำที่มีความสูง 61.1 เซนติเมตร ถูกบันทึกเอาไว้ใน 2014 อ้างอิงจากผู้เชี่ยวชาญสัตว์ระบุว่าขนาดตัวเล็กจิ๋วของลานีเกิดจากภาวะแคระแกรนที่เกิดจากการผสมพันธุ์ โจอาร์มสตรอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์แห่งมินนิโซตา ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและอาหารกล่าวว่าสำหรับสายพันธุ์ของลานี การกลายพันธุ์ดังกล่าวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก ซึ่งมันอาจก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพตามมาอีกในอนาคต หลายครั้งที่คุณมักเห็นสัตว์ที่มีความผิดปกติมาตั้งแต่เกิด และมันมักจะมีสิ่งผิดปกติอื่นๆ แถมมาด้วย โตกล่าว ดังนั้นผมจึงเป็นห่วงเรื่องของหัวใจเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าลานีจะได้รับการดูแลอย่างดีภายในฟาร์ม แต่โจคิดว่ามันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานนัก เนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ของมัน ตอนนี้ลานีได้รับการดูแลอยู่ที่ฟาร์มชีกอเกษตรในธากา เมืองหลวงของบังกลาเทศ ความโด่งดังของมันไม่ได้มีแค่เฉพาะบนโลกโซเชียลเท่านั้น แต่ผู้คนจากทั่วสารทิศกำลังเดินทางไปที่ฟาร์มแห่งนี้ จากรายงานระบุว่ามีผู้คนมากกว่า 200,000 คนที่แห่กันไปที่ฟาร์มเพียงเพื่อจะได้พบกับลานีตัวเป็นๆ แต่ปัญหาคือสถานการณ์โควิดในบังกลาเทศยังไม่สู้ดีนัก และมีผู้ติดเชื้อไปแล้วกว่า 1 ล้านราย ยังเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าที่ยากจะควบคุมได้ ในขณะที่อาบูซูฟิอัน ผู้ดูแลฟาร์มได้แสดงความวิตกกังวลต่อจำนวนผู้คนที่เดินทางมาด้วยความ อยากรู้อยากเห็นไม่เพียงแค่ปัญหาจากการแพร่ระบาดเท่านั้น แต่มันยังทำให้ลานีรู้สึกอึดอัด และเกิดความเครียดอีกด้วย ลานีไม่คุ้นเคยกับการปฏิสัมพันธ์กับคนจำนวนมาก มันแค่ต้องการพื้นที่เล็กๆ เพื่อเดินเล่นในฟาร์ม กินหญ้า ซึ่งมันแทบจะไม่มีเวลาทำแบบนั้นเลย ตอนนี้อาบูกล่าว นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ทางฟาร์มต้องออกกฎที่เข้มงวดมากขึ้น โดยจำกัดคนเข้าชมได้เพียงแค่ 10 คนต่อวัน โดยต้องทำการนัดหมายล่วงหน้า นอกจากนั้นเพื่อรักษาความปลอดภัย ฟาร์มเองก็ต้องจ้างผู้ดูแลถึง 3 คน เพื่อมาดูแลวัวจิ๋วเพียงตัวเดียวเท่านั้น หลังจากที่ผู้มาเยือนน้อยลงมาก ลานีจึงกลับมาร่าเริงอีกครั้ง และบุคลิกของมันก็ดูจะยิ่งใหญ่เกินตัวเองไปมาก มันทำตัวเหมือนราชินี และชอบที่จะรักษาความสะอาดอยู่เสมอ อาบูกล่าว สุดท้ายอาบูกล่าวว่า เขามีแผนจะมอบลานีให้กับทางเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะเขาคิดว่าจะสามารถดูเอาใจใส่ลานีได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ รวมถึงการดูแลเรื่องสุขภาพตลอดชีวิตที่เหลือของมันด้วย